สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับวันที่ 12 วันพระ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มครับ ฝนตก 4 คืน 4 วันติดแล้วครับ บ่หยุดเลย ก่อนที่ว่าผมจะมาขอเนี่ยคือยังตกอยู่ แต่หลังจากที่ว่าผมจะมาขอฝนหยุดครับ หลังตอนนี้คือเริ่มจะมาแล้วครับ เพิ่นหยุดให้เพื่อที่จะให้ผมมาขอ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 6 ครับผม งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะมาเลข 3 ตัวก็ได้ 3 ตัวที่ตาย-ยายแบบผมเนาะ มันสั่นละตอนนี้ แสดงว่างวดนี้ผมอาจจะถืกเลขอีกก็ได้ ลองดูมั้งครับ เลขธูปเจ้าที่ตาย-ยายบ้านผมเอง มาหาอาจจะมาก็ได้ เพราะว่าเคยมา 3 ตัว 2 รอบแล้ว 519 กับ 652 นะครับ แต่ก็งวดนี้ครับ 16 พฤษภาเนี่ยอาจจะมา 3 ตัวอีกก็ได้ ขอให้ทุกคนครับ ลองลุ้นไปพร้อมกัน ตอนนี้ 5 ทุ่มกว่า ขนคิงลุกครับ อาจจะมืดๆแน่ครับ เพราะว่าช่วงนี้คือมันดึกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันครับผม ขอให้โชคกับทุกคนเด้อ ตาย-ยายเด้อ เด้อแม่เด้อ สาธุ ให้จับเงินก้อนยังไงครับผม เลขธูปตัวแรกครับ มาแล้วครับ ชัดแจ๋วเลยครับ เลข 0 ครับ เลขธูปตัวแรกคือเลข 0 ครับ เจ้าที่ตาย-ยายบ้านผมเองครับผม วันที่ 16 พฤษภาคม 66 ของตรงเด้อ เจ้าที่ตาย-ยายเด้อ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่ 2 ครับพร้อมกัน วันนี้วันที่ 12 ตรงกับวันพระครับ เมิดมื้อครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับ ฝนตกมาได้ 3 วัน 4 วันติดๆแล้วครับ บังเอิญว่าตอนนี้ครับ เวลาเกือบ 4-5 ทุ่ม ฝนหยุดตกครับ ก็เลยได้โอกาสมาขอ สงสัยลาวให้มาขอมั้งครับนี่ จังใดก็ขอให้ออกตรงเด้อแม่เด้อ สาธุ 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 เดี๋ยวเราลุ้นครับ ตัวที่ 2 ตัวแรกคือเลข 0 ชัดแจ๋วเลยครับ ดำขลือเลย เดี๋ยวมาเบิ่งว่าลาวใส่เลขเป็นตัวใด ตัวใดที่ให้มาก็ค่อยออกตรงเด้อเลย นี่ครับ บรรยากาศจะ 5 ทุ่มแล้วครับ วันที่ 12 วันพระ ตอนแรกผมคิดว่าฝนคือจะบ่หยุดไหม เพราะว่าตกเหมือนมื้อเหมือนคืนเลย 3 วัน 4 วันติดๆแล้ว เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้านะครับ ประมาณเดือนหน้าก็จะกลายเป็นหน้าฝนเต็มตัว เดี๋ยวเราลุ้นมันครับว่างวดนี้ลาวใส่เป็นเลขตัวใด งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ เลขธูปลาวให้ 174 174 หรือเท่าไหร่วะนี่
017
017 ครับ 017 ไม่ออกเนาะ
019
ออก 019 <laughs> แปลกแฮง เลขธูปผมจุดได้ 017 เลขออก 019 เดี๋ยวเบิ่งงวดวันที่ 16 พฤษภาครับ เพื่อลาวใส่โชค สาธุ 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 เลขธูปตัวที่ 2 ครับ คือเลข 8 ครับ 08 08 ครับ เลขธูปตัวที่ 2 แต่ในใบนั้นมาคล้ายๆเลข 0 ปันกันนะโลดเนาะ แต่ว่าสายตาผมถ้าว่าไม่มองผ่านกล้องก็เป็นเลข 8 ครับ ในไปได้มาก็คือเลข 9 เว้ย นี่ เห็นไหมครับ แต่เลข 0 ข้างบนน่ะคือหน้าคนชัดเจนเลยครับ เป็นหน้าคนชัดเจนเลย นี่ครับ08นะครับนี่08ชัดเจนเลย หรือจะเป็น09บ่เนี่ยเนาะเห็นไหมครับ เดี๋ยวถนนตัวที่3ครับเพื่อเราใส่โชค จะเป็น2ตัวหรือเป็น3ตัวก็ค่อยออกตรงเด้อเจ้าที่เจ้าได้เด้อเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านของผม มื้อนี้กบนาก็มาขอโชควันนี้งวดวันที่16พฤษภาคมมื้อนี้วันที่12ตรงกับวันพระ ตอนนี้เวลา5ทุ่ม ฝนตก4มื้อติดๆครับแล้วก็จู่ๆฝนหยุดให้ผมมาขอ เลขธูปคือ08นะครับเนาะชัดๆเลยเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่3พร้อมๆครับผม เลขธูปตัวที่3ครับคือเลข9ครับ089 089ครับ โอ้ยมาเด้อแม่เด้อมาเด้อยายเด้อมาเด้อแม่ยายเด้อมาเด้อเจ้าที่ตา-ยายเด้อมาเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเลขนี่ที่ว่าให้มาเนี่ยก็ขอให้ออกตรงเด้องวดนี้เด้อ089แต่ว่าหลักๆส่วนมากคือสื่อขึ้นนะครับอาจจะเป็น980นะ เพราะว่าอยู่นี่คือส่วนมากคือเราจะให้ไล่ขึ้นครับ แต่ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงเนาะ ที่ว่าเลขเคยออกมาก็คือ907 906แล้วก็019ติด9ติด0ครับ ตัวเลขที่ยังไม่ออกเนาะถ้าว่าตัวเลขที่ว่าดังๆ ก็คือจะมี904 908 903 902ที่ยังไม่ออกแต่ตัวนี้คือน่าสนใจมากครับก็คือ908เลขดังแห่งครับนี่908แล้วก็บังเอิญมาตรงกับหลายที่หลายหลายหม่องพร้อม จังในคอยออกนะครับเนาะตรงๆเลยสาธุสาธุ980หรือ680นะครับเนาะสองหางแค่นั้นครับผมสองหางแค่นั้นเอง แต่ถ้าแนมไปแนมมาตัวกลางเร็วพอได้สีแนมเห็นเป็นตัวใดครับตัวกลางเนาะ หลักๆก็คือ980หรือ680ครับ ถ้าพอได้แนมเห็นเป็นตัวใดก็ลองมันครับพิจารณาแต่ที่แน่ก็คือเลข9ชัดเจนมากครับเลข0ก็ชัดเจนมากเลย
แต่
ให้ออกเด้อ
ตัวกลางเหมือนเลขศูนย์ไหม
งวดนี้เด้อ ครับผมลองมึงครับนี่งวดนี้
ถ้าตัวกลางเหมือนเลขศูนย์ก็เป็น029
ครับผมลองพิจารณาเบิ่งครับนี่แต่หากว่าสมมติว่าถ้าเลข0มัน2ตัวเนาะ เลข0มัน2ตัวเขาเท่ากับว่า920ครับ902 920ครับ หลักๆเลยครับเด้อเอาง่ายๆอีกรอบหนึ่งครับผมก็คือ980หรือ680ครับอีก1ตัวเพราะว่าผมแนมบ่ชัดเนาะอาจจะเป็น0 2ตัวอาจจะเป็น920ครับ แต่ถ้าเป็น930เนี่ยคือสิบ่แม่นบ่นะเพราะว่า กับบ่แน่ครับผมเนาะอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่หากว่าผมที่ซื้อบ่930เนี่ยอาจจะซื้อไว้อยู่ครับอาจจะซื้อไม่เยอะเพราะว่า เลขต้องเลข8เนาะมันหางมันบ่ติดไหม หลักๆครับอีกรอบหนึ่งก็คือ980และก็680ครับแต่การลองมากก็คือ920และก็930ครับแค่นี้ครับผมเพราะว่าเลขตัวที่3มันบ่ชัดครับชัดเจนเลยครับนี่ ให้ออกเด้อสาธุสาธุสาธุ16พฤษภาคม6ครับเจ้าที่ตายายบ้านกบนา งวดนี้ละ ออก3ตัวเลย3ตัวมาหลายงวดนะครับปีนี้ตั้งแต่159นะครับแล้วก็มา652แล้วก็ล่าสุดเมื่อกี้71 73ก็ออกหลายรอบแล้วงวดนี้ของตรงครับผม ขอให้ทุกคนมันหมานครับสาธุสาธุสาธุ ได้กินขนมบ่ มาเลย ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่โชคดีเด้อครับมันมาให้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเหมือนผมครับ <laughs>